ว่ามาทำอะไรกัน
มาท่ายตกปลาครับ
อ๋อ
ครับ แต้มที่3ครับช่อน จ้องเราแล้ว เฮ้ย หมดแล้วครับหมายแรก แต้มแรกมาแล้ว ช้อนแหวนช้อนแหวน นี่ครับ แต้มแรกวันนี้ครับ ช่อนเพชรบุรีครับ แต้มแรก เอ็กเบนเดอร์สีเขียวเลมอนครับ กับของเพชรบุรี เช้านี้ที่เพชรบุรีครับผมลุย วันนี้เราจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว ชมกันครับผม ที่มาควบหมายถึงว่าที่สาลาย
มาวัดอะไรกันนะ
วะ ฮะ
มาวัดอะไรกัน
อะไรครับ
ว่ามาทำอะไรกัน
มาท่ายตกปลาครับ
อ๋อ
ไอ คนตกปลาเยอะไหมครับป้าแบบเนี้ย
มีคนที่อื่นมากันนี่แหละ คนที่บ้านมันไม่มีฝา
<laughs>
ครับแต้มสองครับเอ็กเวนเดอร์เอ็กเวนเดอร์ เอ็กเวนเดอร์
ยุ่งกันแล้วยุ่งกันแล้ว
โดนครับเอ็กเวนเดอร์ แต้มที่2ครับ กับช่อนเพชรบุรีครับผม เอ็กเวนเดอร์สีเลมอนครับตัวนี้ตีไกลมากครับผมบอก สุดๆไปเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวกันครับ ตั้งหลักไม่ถูก ช้อน
หยิบแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ นี่รู้จัก
ลุกไปเลย
ตัวดีนะ
อืม
นี่ครับ แต้มที่3ครับช่อนเพชรบุรี กับเจ้า X Bender นี่ครับ แต้มที่3ครับนี่ กับของนี้นะครับเมื่อกี้เราตีเลาะข้างไปครับ ครับ ซัดวิ่งออกมาจากกอหญ้าครับ โอ้โห
อะไรอะตัวเล็กๆปลาสร้อยอะไรนะมันขึ้นยิบเลยหนูเวียงแห่ทิ้งนะขึ้นมาเป็นก้อนเลย
อืม ตัวไอ้นี้เยอะนะครับตัวเงินตัวทองอะไรเนี่ย
อ๋อ ทั่วไป
ใช่
มาก มากเลย
ตัวเบลอ
หลายเยอะตัวเล็กตัวน้อยมันก็มีตลอดคลองเลยแหละ
โคตรใหญ่
เมื่อก่อนปลาตัวเล็กๆมันจะขึ้นน้ำมันเสียนะลูกนะปลาขึ้นเนี่ยลอยยิบเลยเอาแห่เวียงทีเดียวขึ้นมาเป็นกระป๋องเลย
ครับ
ไอ้ที่เขาทำปลาส้มปลาอะไรนะลูก
อ๋อ
เขามาถึงนู่นเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปส่งเหยื่อที่เพชรบุรีครับ
แล้วหนูรู้ได้ไงตรงนี้มีคลอง
เมื่อก่อนเคยมาครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อก่อนเคยขี่รถเครื่องมา เมื่อก่อนขี่รถเครื่องมาอาทิตย์หนึ่งสามหนคลองเนี่ย ก็เลยเคยมาตกก็เลยผ่านมาก็เลยแวะมาดูครับ
แต่วันนี้
ครับ
แต่นานๆก็น่าตกดีนะ
<laughs> ครับ
ก็มีคนตกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่ใส่อะไรนะแขกเอามาก็มีอะไรเงี้ย
ครับ
คนนุ่มชอบหาปลาป้าไม่เอาละ แก่แล้ว ป้าเคยกินแล้ว
โอ้โหขยับขี้กระเผาไอ้สัตว์ เรียบร้อยครับแต้มที่3โดนนะครับขยับเมื่อกี้ แต้มที่4แต้มที่4
แม่งส่งไม่ทันครับ
ครับ แต้มที่4ครับสำหรับเช้านี้ ช่อนเพชรบุรี กินเอ็กเมนเดอร์เข้าไปเต็มคอเลยครับที่ชาร์จตรงต้นมะพร้าวนอนครับผม เพื่อมครับ ยอดครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปครับ ลุยกันต่อครับวันนี้เราก็จะลุยกันแบบเต็มวันเลยครับว่าวันนี้เราได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนกับเจ้า Xpander งานนี้ เมื่อกี้ ไอตัวเฮียมันหลกเลยไอตัวแดง
เข้าลองปูนดิเข้า
ฮะ
ปูนอะปูนแตกอะ
โอ๊ยกัดเอ้า เฮีย ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับเมื่อกี้กำลังหันหน้ามาคุยกันครับ ก็เผื่อกัดใกล้ๆครับผมเมื่อกี้กระโดดขึ้นมากัดเลยครับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมด เอ็กเบนเดอร์
ป่วยครับนี่ครับ ใช่เดี๋ยวลงให้ครับ ลงไปก่อน